ถือว่าเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตหลายคนต่างจับตามองกันอย่างมากในเรื่องความสัมพันธ์ของนักแสดงสาว อุ้มลักขณาและสามีบอลกฤษณะ ซึ่งทางอุ้มก็ได้ออกมาชี้แจงสถานะพร้อมกับโพสต์ภาพรอยสักใหม่ ทับข้อความอาอัมบอลที่แขนของตัวเองและได้ร่ายยาวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยมีใจความว่าตอนนี้ อุ้มบอลนั้นได้จบความสัมพันธ์รักสามีภรรยาลงแล้วเหลือเพียงพ่อแม่ของลูกสาวเท่านั้น เมื่อทุกอย่างมาถึงทางตันมันไม่สามารถไปต่อกันได้อีก และคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ โดยไม่ขอลงรายละเอียดเรื่องราวในครอบครัว ล่าสุดทางด้านเพจดังอย่างข่าวบันเทิงช่อง 8 ก็ได้ออกมาเผยถึงต้นตอสาเหตุที่ทำให้ความรักของทั้งคู่นั้นต้องหยุดชะงัก น้ำตาไหล พ่ออุ้มลักขณาโพสต์แบบนี้ทำเอาคนอ่านสะอื้นหนัก นิวเคลียร์เคลื่อนไหวถึงพี่สาวอุ้มลักขณางานนี้คนอ่านน้ำตานองน้ำตาคลอ แม่อุ้มลักขณาโพสต์ให้กำลังใจลูกสาวหลังแยกทางสามี เพจข่าวบันเทิงช่อง 8 เผยสาเหตุรักร้าวมือที่ 3 คือคนใกล้ตัว ล่าสุดทางเพจดังข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาเผยถึงสาเหตุที่ทำให้ความรักของอุ้มบอลไม่สามารถไปต่อได้โดยทางพิธีกรได้บอกว่าทั้งคู่นั้นเริ่มมีปัญหามาตั้งช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งได้เผยว่าบอลมีการนอกใจอุ้มจริงๆไปคบกับใกล้ตัวในที่ทำงาน ซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่ผู้จัดการอุ้มแน่นอน และพิธีกรยังได้เล่าอีกว่าอุ้มบอลนั้นทะเลาะกันมีปัญหากันบ่อยเป็นเรื่องปกติ โดยเริ่มแรกมีปัญหาเรื่องการทำหน้าที่ภรรยา โดยอุ้มนั้นโฟกัสกับการเลี้ยงลูกเป็นอันดับแรก เพราะเธอมีความเป็นแม่สูงเลี้ยงลูกเองทั้งหมด และมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อุ้มโฟกัสเรื่องลูกอาจทำให้เหนื่อย จนจุดหนึ่งอาจจะไม่ได้โฟกัสสามี ซึ่งอุ้มเคยเล่าว่าตั้งแต่มีลูกก็ไม่เคยมีเซ็กกับบอลมาประมาณ3 ปีแรกแรกสามีเข้าใจแต่หลังๆก็เริ่มเรียกร้องแต่อุ้มก็ให้เหตุผลว่าเหนื่อยเพราะต้องเลี้ยงลูกทั้งวัน ส่วนปัญหาต่อมาคือเรื่องการเงินของครอบครัว เมื่อก่อนทั้งคู่เคยเปย์ของขวัญกันไปมาในโอกาสพิเศษอยู่บ่อยๆ พอลูกเริ่มโตขึ้นค่าใช้จ่ายก็เริ่มเยอะขึ้น บอลไม่สามารถ support หรือเปย์ภรรยาได้เท่ากับเมื่อก่อน ซึ่งบอลเริ่มล้มตั้งแต่ช่วงที่มีเรื่องกับลูกผู้กำกับที่เชียงใหม่ ต้องเองเวิร์นไปเคลียร์คดีเกือบ10 ล้าน โดยปัญหาทั้งสองเรื่องนี้ทั้งคู่ก็พอประคับประคองกันไปต่อได้ แต่ล่าสุดเมื่อมีปัญหาเรื่องการนอกใจ อุ้มรับไม่ได้จึงตัดสินใจแยกทางเดินตามที่เป็นข่าวส่วนปัญหาต่อมาคือเรื่องการเงินของครอบครัว เมื่อก่อนทั้งคู่เคยเปย์ของขวัญกันไปมาในโอกาสพิเศษอยู่บ่อยๆ พอลูกเริ่มโตขึ้นค่าใช้จ่ายก็เริ่มเยอะขึ้นบอลไม่สามารถ support หรือเปย์ภรรยาได้เท่ากับเมื่อก่อน ซึ่งบอลเริ่มล้มตั้งแต่ช่วงที่มีเรื่องกับลูกผู้กำกับที่เชียงใหม่ ต้องเองเวิร์นไปเคลียร์คดีเกือบ10 ล้าน โดยปัญหาทั้งสองเรื่องนี้ทั้งคู่ก็พอประคับประคองกันไปต่อได้ แต่ล่าสุดเมื่อมีปัญหาเรื่องการนอกใจ อุ้มรับไม่ได้จึงตัดสินใจแยกทางเดินตามที่เป็นข่าว